Three, two, one.
อ๋อค่ะ
พร้อมค่ะ
ได้เลยครับ
ระหว่างเอินเอินกับพี่แอนแฟรรี่จะเลือกใคร
สามสองหนึ่ง
เอินเอิน
เอิญเอิญ
อ่าทำไมแฟรี่ถึงถึงเลือกเอินเอินครับ
เพราะว่าหนูไม่อยากให้เป็นพี่แอนเพราะว่าเดี๋ยวเอินเอินจะเครียดเกินไปพี่แอนเขาค่อนข้างชีวิตหนักหน่วงนิดนึงค่ะแต่เอินเอินก็จะแบบว่าชิลได้ไง
แล้วทำไมเอินเอินคิดว่าแฟรี่จะเลือกตัวเอง
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำงานกันอีกเยอะเนาะแฟรี่จะต้องอยู่กับเอิญเอิญแล้วแฟรี่จะต้องทนเอิญไปก่อนค่ะระหว่างแฟรี่กับน้องเจนเอิญเอิญจะเลือกใคร
สามสองหนึ่ง
แฟรี่
น้องเจน แฟรรี่
อ้าวแต่ทำไมทำไมแฟรี่ถึงเลือกน้องเจน
แฟรี่
รู้สึกว่าน้องเจนน่าจะแบบดูเป็นความสดใสดีก็รู้สึกว่าน้องเจนอาจจะสดใสกว่า
แฟรี่สดใสกว่า
เฮ้ยเหรอโอเค
ใช่
ขอหนึ่งคำให้กับวันแรกที่แฟรรี่เจอเอิญเอิญ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โห
ขาว
ขาว
แฟรี่ชอบบอกว่าเอิญขาวจังทั้งที่ตัวเองขาวกว่าเยอะเลยค่ะขอหนึ่งคำให้กับวันแรกที่เอิญเจอแฟรี่อ่านตาเร็ว
สามสองหนึ่ง
โหขาว
ขาว
ทำไมขาวเหมือนกันน่ะ
เพราะว่ามันคือ first impression แล้วมันคือสิ่งแรกที่เห็นนะคะก็รู้สึกเหมือนกันว่าลอยมาหรือเปล่า
แฟรรี่คิดว่าน้องเจนรู้สึกยังไงกับพี่แอนอืม
อืม
สามสองหนึ่ง
safe zone
รักค่ะ ก็เหมือนกันได้อยู่นะ
เออแล้วรักพี่แอนเหรอ
รักพี่แอนพี่แอนเป็น safe zone เป็นทุกอย่างไงมันก็คือรวมๆเป็นคำว่ารักค่ะ
อื ม
อ่าแต่ทำไมเอิญเอิญถึงเลือกใช้คำว่า safe zone อ่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเราโตมาด้วยกันพี่แอนน้องเจนนะคะแล้วเขามีอะไรเขาก็จะมาหาเราเสมอมีอะไรที่แบบเขา ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ไม่สามารถคุยกับคนอื่นได้เขาก็จะ มองเห็นพี่แอนเป็นคนแรก
ถือว่าให้คะแนนครับเอิญเอิญได้ไป้
เย
โอเค
สามคะแนน
โอ้ขอบคุณค่ะ
เก็บ
เออนันคิดว่าพี่แอนรู้สึกยังไงกับน้องเจน
สาม สองหนึ่ง
ความสดใส
รักค่ะ ทำไมไม่รักน้องเจนบ้างหรอ
อันนี้น่าจะให้ไม่ได้
ได้ละคัดคัด
เอาไว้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 
คัดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ความสดใส
รักค่ะ
โอเคหนึ่งสอง้สามรัก
โอ รักค่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าเอิญเอิญอยากให้คะแนนแฟรี่ไหม
อยากให้ค่ะ
อ่ะถ้างั้นก็เปิดแผ่นป้ายให้ไปเลย
เย้ให้เป็นสิบเอ็ดเลย
เย
โอ้โห้
อันนี้คือสิบสอง
เออไปเลย
โอ้โห ถ้าไม่ใช่พี่แอนเอิญเอิญอยากรับบทเป็นใคร
สามสองหนึ่ง
น้องเจนค่ะ
น้องเจนค่ะเราเพิ่งแบบพูดไปเมื่อไม่นานมานี้ว่าแบบเป็นน้องเจนก็ดีไม่ต้องเครียดแล้วก็ได้กินด้วยอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ได้กินค่ะ
ถ้าไม่ใช่น้องเจนแฟรรี่อยากรับบทเป็นใคร
สามสองหนึ่ง
หนูไนซ์
หนูไนท์ค่ะ
ในเรื่องอะค่ะน้องเจนจะสนิทกับหนูไนท์มากแล้วตอนที่ถ่ายแฟรรี่ก็พูดตลอดว่าแบบเอ้ยชอบอ่ะชอบหนูไนท์อ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้างั้นก็ได้กันคนละหนึ่งคะแนน
เย
เย้้ไปคือสี่แล้วนะ
ต่อไป
เดี๋ยวนะขอนับก่อน
เอิญเอิญเกิดวัน ที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร
โอ้ my god
สามสองหนึ่ง
หกมีนาคมสองพันห้าใช่ค่ะ
หกมีนาสองพันห้า แฟรี่เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร
โหมันผ่านมานานแล้ว
ไม่จำเลยเสียใจ
ความจำสั้นนะก่อน ยี่สิบแปด
ไม่แพ้แล้ว
ยี่สิบเก้า
ไม่ใช่
สิบสอง
ไม่
สามพฤศจิกาสองพันสี่
สามพฤศจิกาสองพันสี
อ่ะโอเคถือว่าถือว่าได้คะแนนครับคะแนนความ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง อืมโอเคค่ะ
แย่
สามัคคี
ขอบคุณครับให้เหอะคือมันห่างกันเยอะมาก
อืม
เออรันคิดว่าอะไรในตัวแฟรรี่น่าดึงดูดที่สุด
สามสองหนึ่ง
ความธรรมชาติ
ความธรรมชาติ เฮ้ยเพราะเอิญจะชอบแบบ ชมให้ฟังค่ะชมว่าแบบเออหนูหนูธรรมชาติดีอะไรเงี้ยค่ะ แฟนได้คิดว่าอะไรในตัวเอิญเอิญน่าดึงดูดที่สุด
ความสามารถ
ความเก่งนะคะ
คะแนน
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
ก็เอิญเอิญเป็นคนที่เก่งจริงๆ คือแบบหนูไม่เคยเจอใครที่แบบจะมากความสามารถได้เท่านี้แล้วทั้งแบบร้องเพลงเล่นกีตาร์ที่แบบเล่นโหดเลยค่ะ
ว้า
เป็นคนหนึ่งที่ครบแล้วก็พร้อมสุดๆไปเลยค่ะ
เหรอคะ
อืม
spoil เรื่องราวในแฟลตเกิร์ลแบบไม่ออกเสียง
spoil เรื่องราวในแฟลตเกิร์ลแบบไม่ออกเสียง ทำท่าอะไรนะ
แฟรี่ให้เท่าไหร่ครับ
เต็มเก้าสิบเหรอคะให้เก้าสิบเก้าเพราะว่าชอบใจอยู่เป็นเกี่ยวกับเรื่องชนชั้น
เฮ้ ย เดี๋ยวพูดว่าฉันหรือฉันเป็นตัวกำหนดค่ะจริงเหรอเก้าสิบเก้ามันก็จะเยอะเกิน
เหรอจริงเหรอ อ้าวให้แปดสิบเก้าเหรอ
อ่ะได้แปดสิบเก้าพอเดี๋ยวแฟรี่แพ้
อ่ะทีนี้แฟรี่ก็ต้อง มา spoil กันต่อ
โอเคค่ะ
อืม ให้แปดสิบแปดค่ะ
มันได้
เพราะว่ารู้เรื่องเลย
อืม
รู้เรื่องว่าร้องไห้แน่นอน
เหรอ
ถ้าอย่างนั้นคนที่ชนะไปในวันนี้ก็คือแฟรี่
เย้
คะแนนเฟ้อมากเลยค่ะ
โห ฮับความสัมพันธ์ของพี่แอนน้องเจนจะลงเอยอย่างไร
ความสัมพันธ์ของพี่แอนน้องเจน อย่างไร
ไปติดตามค่ะ
ต้องไปติดตามในภาพยนตร์ค่ะ แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราค่ะ
<laughs> แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราค่ะ หก กุมภาพันธ์นี้ที่โรงภาพยนตร์ทั่วไทยค่ะ
กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย